วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปบุกออฟฟิศ Valentier กันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้อยู่หน้าออฟฟิศ Valentier แล้วนะครับ อันนี้นะครับเข้ามาก็จะเป็น ด้านหน้า ข้างในก็จะเป็นห้องออฟฟิศนะครับ อันนี้ก็มีป้ายแล้วก็ ชุด ที่เขาเอาทำเอาไว้ขายนะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะของ เจ้าของแบรนด์ Valentier Atelier นะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ชุดของแตงกวาเนาะ แล้วก็ชุดของ นิโคลีนนะครับ Universe อันนี้ชุดของใบตอง นี่ก็ชุดของใบตองนะครับ ส่วนนี้ชุดของนิดานะครับ ก็ใบตอง ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมของชุดในตำนานนะครับ นิโคลีน แอนชิลี แอมแมนดา แล้วก็แอนนาเสือนะครับ ออฟฟิศก็จะขาวๆประมาณนี้ และตอนนี้นะครับ เจ้าของแบรนด์ก็มาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ดีครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณบิ๊กนะครับ มาเล่า แต่ละชุดว่ามีที่มาที่ไป ยังไง เริ่มจากชุดของ
ชุดแรกก่อน
ชุดแรกก่อนของแตงกวาเนาะ ชุดนี้ชื่อชุดว่าอะไรครับ
จำไม่ได้แล้วอะชุด Pearl อะไรนะ <laughs> Pearl Embroidery
ชื่อชุดว่าอะไรนะ
Pearl Embroidery ปะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
เอาไม่เป็นไรชุดของใคร
อันนี้ชุดแตงกวาครับปี2021ปีแอนชิลี เป็นอีกหนึ่งชุดที่คนค่อนข้างพูดถึงเยอะ นะครับอันนี้จะเป็นชุด final
พูดถึงในทางที่ดี
ที่ดีสิครับ
<laughs> โอเค เอาเป็นชุด final ในบ้านเราเนาะ
ใช่
MUT โอเค
ใช่ อันนี้เราให้ดู detail ใกล้ๆครับ อันนี้ inspiration เหมือน เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวน้องแตงกวา ที่เป็นแบบสาวชาวเกาะอะไรอย่างเงี้ยชุด inspire มันก็จะมาจาก mermaid นางเงือกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ cutting มันก็จะเป็นแบบถ้าเราดู cutting ดีๆอ่ะมันจะเป็นแบบเปลือกหอยหมายถึงว่า pattern มันจะโค้ง ช่วงนี้เราก็ใช้พวกแบบมุกผสมกับคริสตัลอะไรเงี้ยเวลาใส่ออกมามันก็จะดูเป็นสองท่อนเหมือนแบบ mermaid ประมาณนี้ แล้วก็เหมือนทีมเขาอยากได้สีขาวตอนนั้นนะแล้วก็ผิวน้องแทนใช่ไหมพอใส่มันค่อนข้างที่จะขับผิว ใช่แล้วก็กระโปรงก็แบบ ก็คงเห็นว่ามันผิวโต้ลมดีแหละเนาะ
กระโปรงนี่ผ้าอะไรครับ
เป็น silk satin ครับ
ซื้อซาตินโอเค แล้วก็มีสายข้างๆ
สายแบบสายไหล่ปะสายโค้งแบบแขนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ
โอเค
สวยเนาะ
สวยดีครับชุดนี้ ชุดต่อไปครับชุดที่สอง
ชุดที่สองนะครับก็เพิ่งเห็นกันไปเลยก็คือชุดของน้องนิโครอบ preliminary นะครับ อันนี้ก็จะ inspiration มาจาก กาแล็กซี่ ครับก็จะแบบว่าเห็นแบบเป็นลายดาวหางดวงดาวต่างๆใช่ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแบบ
อืม
silk chiffon ประมาณสี่ layer เลยนะตัวเนี้ยสี่ชั้น
สี่ layer
เนี่ย
อืม
ความผิว
ผ้าคล้ายๆของแตงกวาไหมครับ
ไม่ครับอันนี้จะเป็นแบบ silk chiffon จะผิวแล้วก็จะบาง
พริ้วกว่า อ๋อ
ส่วนอันนี้จะเป็น silk satin satin มันคือจะทึบเลย
อ่าจะทึบเลย
ใช่ สวยไหม
ฮะ
สวยไหม
ได้อยู่
ก็เป็นกระแสไปครับ
เป็นกระแส
โจมตี
โจมตี
ว่าแบบ
ทัวร์ลง
ยังไง
อ่ะให้ดูใกล้ๆครับ
ดู detail ครับ
อ่ะ อืม
มันก็แน่นอยู่นะ
นี่คือปักเองนะครับไม่ใช่ผ้าสำเร็จ
ใช่ทุกอย่างงานของเราทุกชิ้นเป็นงานปักมือทั้งหมดเลยนะครับไม่มีผ้าสำเร็จ
อืม
โอเคมาชุดอันนี้
อือฮึ
เป็นชุด Final Miss Earth Thailand นะครับ ของใบตองใส่ประกวดตอนรอบ Final Miss Earth ที่ได้ตำแหน่ง Miss Y มา ใช่ก็จะเป็นชุดสีขาวอันนี้ก็เพราะว่าที่คนไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันเหมือนจัดออนไลน์อ่ะ
อ่า
แล้วเหมือนน้องก็แค่ถ่ายเป็น VTR แล้วก็ใส่ มันไม่ได้ใส่เดินแบบเห็นแบบโดยรวมอะไรอย่างเงี้ย pattern ก็จะแปลกตาตามสไตล์ใบตอง จะแบบมีลายมีเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคสีขาวตอนนี้ก็มีประมาณนี้ ชุดแจ้งเกิดของแบรนด์ก็คือชุดใบตอง ซูเลกาก็ direct message มาอยากได้
ใครนะครับ
Miss Universe ปี 2006 ครับซูเลกา
อืม
ใช่แต่ชุดนี้มันเก่าแล้วแหละมันตั้งแต่ปี 2020 มันเป็นชุดแรกที่แบรนด์แบบ เข้ามาทำชุดราตรีจริงจังอะไรอย่างเงี้ย จะสังเกตได้ว่าแบบ
รายละเอียดแบบแน่นมากเลยเนาะ
ใช่แต่เห็นว่าสีประหลอดไปหมดแล้วเพราะว่ามันผ่านมาแบบ กี่ปีแล้วอะ
สีประหลอดไหน
เห็นไหม แต่อยู่ในกล้องมันวิ่งมากเลยเนาะ
อ่าเนี่ย
เนี่ยมัน
มันเริ่มดำๆใช่ปะ
ใช่ เพราะว่าถ้าปกติสีประหลอดมันจะเป็นสีใสๆเหมือนกับพวกเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่คราวนี้มันแบบ
มันนานแล้ว
มันนานแล้วแล้วก็มันโดนอากาศมันโดนแบบ
อืม
อะไรต่างๆมันก็เลยแบบเริ่มหลุดแล้ว
อืม
แต่ชุดนี้เป็นชุดที่ ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจมาก
เพราะว่า ปักเองแล้วก็เป็นเหมือนครั้งแรกที่แบบว่าลองทำเทคนิคแบบขึ้นสะดึงปักอะ
อืม
เพราะปกติไม่เคยทำชุดราตรีแล้วเหมือนปีนี้แบบ เป็นปีแรกที่เขาจัดประกวดแล้วอยากจะแบบลองทำชุดราตรีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบใส่เต็ม <coughs> แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ signature ของแบรนด์เลยมาแล้วคนก็พูดถึงเยอะเพราะว่ามันเป็นสองท่อนคนเดียว
อืม
ที่ทำแล้วก็เหมือนนางงามไทย ไม่ค่อยมีนะช่วงยุคเนี้ยยุคปีเนี้ย แล้วก็คนไทยไม่ค่อยใส่สองท่อนแล้วก็เหมือนเป็นแบบทำให้เป็นภาพจำแล้วก็ได้มาสู่ชุดต่อไปคือชุดอแมนดาเอาตอนนั้น inspiration เล่าเรื่อง inspiration ชุดก่อน
อืม
มันก็จะมาจากมโนรา
อืม
ก็จะเป็นแบบ ตัวของใบตองที่มาแบบสาวชาวใต้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเอาเรื่องแบบ ชุด พื้นเมืองพื้นบ้านเนาะของภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยมาเล่นก็คือพวกแบบการร้อยลูกปัดมโนราอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นแบบถ้าอย่างนี้เนี่ยเสียดายถ้ามีโอกาสอยากจะแบบ เอาไปใช้แบบ เวนอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คนพูดถึงเยอะแล้วก็ต่างชุดนี้คือแบบ direct เยอะมากเลยนะ แบบฝั่งลาตินอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามเรื่องแบบชุดนี้เยอะมากนะ อาจจะได้เห็นกันอีกรอบนึงอันนี้คือชุด นิดา นางสาวไทย
นางสาวไทย
ปี ล่าสุดเนาะ
ปีล่าสุด
ใช่อันนี้ก็ จะเป็นแบบลายปักเนี่ยแน่นมาก
เป็นดอกไม้หรืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นแบบใบไม้ครับ
ใบไม้
ส่วนสีก็มาจากแบบ สีดอกกุหลาบสีแบบ rose gold สีแบบ ออกพีชๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าจำได้ก็คือแบบอันนี้เป็น silk chiffon แล้วคือแบบเวลาขึ้นเวทีมันคือแบบ
พริ้ว
ลอยมากชุดนี้
อืม
แล้วก็คือตัวนี้ตัวนิดาขาวมากพอใส่สีอะไรพวกเนี้ยมันขับผิวมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ก็ดีครับชุดนี้ก็ชอบเหมือนกันเป็นชุดที่ เวลาก็น้อยเหมือนกันนะชุดนี้
เวลาน้อย
มันเหมือนแบบมันเหมือนมันต่อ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 กันมาเลยอะไรอย่างเงี้ยจากปีแอนอะพอจบแอนปุ๊บงานนี้ก็มาต่ออะไรเงี้ยก็คือแบบก็มีเวลาทำ
อืม
แป๊บเดียว
แอนไหนครับ
แอนชิลีครับ
ต้องเรียกน้องแอนชิลีครับใช่
น้องแอนชิลี ต่อกันที่ปีเดียวกันใช่ไหม จำไม่ได้จำปีไม่ได้ก็คือชุด Miss Earth Thailand ของใบตองนะครับพอมันมาต่อชุดนี้พอชุดนี้จบเหมือนใบตองก็ลง Miss Earth ต่อแล้วก็เลยแบบได้ทำชุดนี้ให้ชุดนี้ก็เป็นที่พูดถึงเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าคนไม่ค่อยเห็นแบบแนวโอเขาเรียกว่าอะไร glam Hollywood glam อะแบบ แนวแบบวินเทจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบผ้าพื้นแต่แบบเล่น detail งานปักให้ดูงานปักก่อนให้เราเกี่ยวไป มันก็จะเป็นแบบนะ ก็เป็น signature อยู่แล้วว่า Valentier ต้องปักแบบ ท่อนบนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ปรับแน่นอยู่ครับ
อันนี้คือบรา
ใช่มีบราที่แบบซิลิโคน
ก็คือชุดนี้ปรับเฉพาะบราเท่านั้น
ใช่แล้วก็เราก็เน้นแบบงานผ้าพื้นแล้วก็สีก็คือ inspire จากตัวใบตองเลยก็คือแบบเอาสีแบบใบตองแบบ ทุกชุดคือมีตำแหน่งหมดนะครับ
มีตำแหน่งหมดนะครับ
มามา
อันนี้ก็คือ Miss Earth Thailand ปี 2021 ใช่ปีแอนใช่แล้วก็อันนี้รองนางสาวไทยปี
อ่า
2021
เอาลอง
ใช่อันนี้ top 20อันนี้ปีแรก
อืม
อธิบายก่อนอันนี้คือชุด Miss Earth ไฟของประเทศไทยเลยครับได้ Miss Earth ไฟแล้วก็รองหนึ่ง
อืม
MUT อันนี้ก็
top ห้า
รองอันดับ 4ป่ะ top 5บอกแล้วอย่างต่ำก็คือได้ตำแหน่งหมด
มามา โอเคมาถึงชุดในตำนานนะครับ
ปีล่าสุดเลยครับเราเพิ่งกลับมาเลยเนี่ยเราเพิ่งกลับมา
อืม เขาเพิ่งมาส่งชุดคืนใช่ไหม
ใช่แต่เป็นแปลกมากเลยอะชุดไม่พังเลย
ทำไม ชุดไม่พัง
ปกติมันแบบว่ากลับมาแบบอย่างชุดได้นะเสร็จมันจะมีแบบว่าได้หลุดบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออ
แต่ชุดนี้คือแบบ
ว่าน้องแอนนาเสือใช้ชุดไม่ดีเหรอครับ
<laughs> ก็งงเหมือนกันว่าแบบตัดเหมือนกันน่ะแต่แบบได้เหมือนได้มันขาดง่ายอะแต่นี่มันคือแบบงงว่า
อืม
ดอกไม้ไม่พังเลยอะไรไม่มีหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ย
Wow.
ชุดไหนก่อน
เริ่มจากชุดนี่
ปีล่าสุดก่อนเนาะ
เอาปีล่าสุดก่อนนิโคลีนก่อนครับ
ชุดนิโคลีน อันนี้เราจะเห็นว่าแบบมันมีตัวนี้มาเนาะ
ตัวนี้มาคือ
เนี่ย
อ๋อ
คืออาจจะเห็นรูปถ่าย
ไม่มี
ที่เราลงในเพจในพวก IG แบรนด์อะไรเงี้ยจะไม่มีเพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่มี อยากได้เป็นเกาะอะไรเงี้ยแต่พอใส่จริงๆอ่ะมันหนัก
มันหลุด
พอหนักเสร็จปุ๊บมันเกาะไม่อยู่แล้วเหมือนกับแบบน้องผอมลงแล้วก็เหมือนต้องเลือกว่าถ้าน้องอยากเท้าเอวอ่ะ มันต้องมีสายมารับเพราะว่า ด้านหลังมันจะรับพอดีตัวไม่ได้พอถ้าเราเก็บให้มันพอดีตัว น้องจะยกแขนไม่ได้เพราะฉะนั้นเหมือนคุยกับนิโคลีว่าอยากจะยกแขนหรือว่าอยากจะแบบเดินธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลือกจะยกแขนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ support ตัวเนี้ย มาซับให้น้องเพื่อว่า จะได้แบบเท้าแขนได้แล้วก็ชุดไม่หลุดนั่นเอง แต่ของจริงอะอยากให้ดูมากเลยนะ การแบบว่าอันนี้คือใช้ ปล้องแบบเม็ดข้าวนะครับซึ่งมันก็จะเล็กกว่าเม็ดปกติ แล้วไล่ประมาณแบบ6เฉดในดอกใช่ไหม ของจริงมันก็ม่วงเนาะแต่เข้าทีวีทำไมไม่ม่วงไม่รู้
ปรับแน่นมาก พูดถึงลายข้างๆตัวหน่อยครับ
อย่างที่บอกว่าเราอยากได้เป็นแบบวินเทจเป็นแบบงานแบบปักกระจกอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราแบบเห็นพวกงานกระจกสีแต่แบบว่า เรื่องชุดเราเอามาจากแบบดอกไอริสใช่ไหมแต่ก็คืออยากให้มีความแบบ เป็นดอกที่มันอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรอะงานแบบสถาปัตยกรรมอะเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงแบบพวกเห็นไหมว่ามันจะมีการไล่ทองเหมือนเวลาเราไปดูงานพวกตัดกระจกอะมันจะมีพวกการเดินขอบทองทั้งหมดอันเนี้ยก็จะเป็นสีทองเดินขอบแล้วเราค่อยเดินแบบเหมือนแต้มสีลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เห็นว่าทุก detail คือแบบแน่นหมดนะ เนี่ยมันก็จะมีแบบตะข่ายไล่ลงมาเกสร
แล้วรู้สึกพอใจกับชุดนี้ไหมครับ
ชอบครับชอบมาก
อืม
เพราะว่ามัน เอาจริงมันเป็นชุดที่เราไม่เคยทำแบบดอกสามมิติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือไล่เฉดค่อนข้างแบบ เยอะมากอะแล้วก็เป็นฟอร์มที่แบบ วินเทจ <laughs> ซึ่งแบบว่าเข้าใจว่าแบบว่าคนอาจจะแบบว่าเออมันเชิญมาเลยแต่ความตั้งใจเราคือเราอยากได้แบบว่าเป็นดอกไม้แบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
ตัวนี้เพราะว่าด้วยสีที่เราเลือกมามันก็จะมีความแบบวินเทจอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ ก็น้องเขาใส่ก็สวยอะ
อืม
เพราะว่าหน้างานอะคือถ้าไปดูหน้าเวทีมันคือแบบ สวยมากอะมันขึ้นไฟแล้วมันแบบสวยเลย
โอเคอ่ะตัวต่อไป ชุดต่อไปแอนนาเสืออ่ะ
อันนาเสือก่อน นี่ก็ชุดคนมงปีนี้นะครับบอกแล้วว่าทุกชุดมีตำแหน่งหมด
มามา
นี่ก็เป็นชุด ให้เทียบก่อน สเกลเดียวกันนะครับ
ความปักแน่นใช่ปะ
ความปักแน่นนี่คือแบบ
Wow.
แน่นกว่าด้วยมั้ง <laughs> เนี่ยก็คือสเกลปักอันเดียวกันสองชุดนี้ครับแต่อันนี้ก็คือ เหมือนอย่างที่บอกว่าโคมมันจะไม่ได้หวือหวาไม่ได้เลยเพราะว่า ทางทีมเขา request มาว่าอยากได้แบบโครงที่คนเห็นว่าสวยง่ายเรียบแล้วก็คือแบบก็คือเป็นแบบทรงทั่วไปเลยที่ไม่ต้องการความแปลกใหม่ไม่ต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่พูดถึงนี่แบบว่ามันต้องแบบว่าสองท่อนหรือว่าอะไรไม่คือเขา request เลยว่าแบบขอเป็นเดรสเรียบๆแล้วก็เน้นลายเอาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เน้นสีก็จะได้เป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นแบบลายเสือซึ่งแบบลายเสือมันอย่างที่บอกว่าบางคนก็อาจจะเห็นเป็นรูปไฟอะไรอย่างเงี้ยด้วยโครงที่เราทำอ่ะ
อืม
มันต้อง flip ลายเพื่อให้เกิดความ balance ถูกไหม มันก็เลยทำให้แบบหนึ่งลายเสือมันอาจจะเป็นแบบ random ลายมันอาจจะดูเป็นเสือมากขึ้นแล้วบวกกับสีแดงอ่ะลายเสือกับลายไฟอ่ะลายมันคล้ายๆกันอยู่แล้วแล้วพอเรามาทำสีแดงปุ๊บคนก็อาจจะบอกอ้าวนี่ลายเสือหรอหรือลายไฟอะไรอย่างเงี้ยคือมันมองได้สองแบบว่าเป็นเสือไฟครับ ค่อนข้างแน่น
แล้วชุดนี้กระแสเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับเพราะว่าเหมือนคนบอกว่ามันขับส่งน้องแล้วก็แบบสีมันเด่นสุดในเวลาไปยืนทำผ้าอะไรเงี้ยแต่ต้องยอมรับเลยว่าวันที่เราไปดูหน้างานเนาะสีมันเด่นสุดจริงๆแล้วก็
อืม
เหมือนน้องใส่แล้วมันแบบขับผิวน้องมากเลยอะไรเงี้ยมันเป็นแดงที่แบบแดง
อืม
แล้วก็แบรนด์ก็สังเกตได้ว่ามันเป็นสีแดงตัวแรกสีสดๆแบบแม่สีอะไรอย่างเงี้ยตัวแรกของแบรนด์
หมายถึงว่าแบรนด์ปกติจะไม่ค่อยใช้สีสด
เนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นแบบตุ่นๆเอยทองคุมโทนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นแบบ
อืมคุมโทนอืม สีแรง
สีแรกที่มันแรงขนาดนี้ที่แบบแบรนด์เคยทำก็
อืม
เป็นประสบการณ์ใหม่ดีครับแล้วก็ตอนถ่าย ad มาก็สวยดีครับที่เป็นฉากแดง
อืม ใครถ่ายครับ อ่าแอน
อันนี้คือชุดในบ้าน
ชุดในบ้านโอเค
ประกวดในบ้านทั้งหมดเลย ต่อไป2ชุดนี้จะเป็นเอาไปประกวด Miss Universe ปี 2020 กับ 2021
เริ่มที่แอนชิลีก่อนละกันครับ
ชุดแอนชิลีก็อย่างที่บอกว่าชุดนี้เป็นอะไรที่ คิดหนักมากเพราะว่าเวลาที่ให้มาน้อยมากคือตอนแรกกองอะ แจ้งว่า13วัน ตอนแรกเลยนะที่แบบประชุมกันว่าแบบมีเวลาทำชุด13วันแล้วก็เฮ้ย13วันเองเหรอชุดนี้แบบ5เดือนชุดนี้13วันเพราะฉะนั้นเราต้องคิดเทคนิคอะไรที่แบบ คนสามารถช่วยกันได้เยอะๆแล้วมันแบบ เรียกว่าอะไรอะ เหมือน feeling เหมือนปักเยอะอะ
อืม
ก็เลยแบบคิดว่าไอ้พวกรอยลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะทำได้หลายคนมั้งคือหมายถึงว่าแบบมันแยกกันทำได้หลายๆที่แล้วมารวมกันได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคิดว่าจะทำแบบน่าจะเร็ว ก็เลยแบบคิดเทคนิคใหม่ขึ้นมาแล้วก็บวกกับแบบอาจจะปักแค่แบบเนี้ยปักแค่ท่อนบนพออะไรเงี้ยปักไม่ต้องเยอะไปเน้นแบบงานลอยเอาเพื่อให้คนช่วยสรุป ยาก ยากมากอ่ะหมายถึงว่า เทคนิคที่ออกมามันแบบเอฟเฟกต์
คือต้องกลับไปดู
ใช่ต้องกลับไปดู EP ของ
คลิปเนาะ EP แรกเลยอะแอนชิลีอะ
แอนชิลีอ่ะที่เป็นแบบว่าเบื้องหลังการทำชุดอะไรเงี้ยมันจะเจอปัญหาเยอะ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็พอใจผลงานเพราะว่าด้วยเวลา 13-18 วันในการทำแบบทำชุดก็ออกมาแล้วชุดคือกลับมาสภาพดีมากไม่พังเลย
อืม แต่จริงๆช่วงกระโปรงสวยนะ
ใช่ก็เลยแบบคือตอนแรกที่บอกว่าสเกลอะสเกลที่คิดไว้อะมันจะเป็นอย่างเงี้ย ทั้งตัวหมายถึงว่าระยะนะ
จะไม่ได้หด
มันจะไม่ได้ขยายออกอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาใส่ปุ๊บอะสเกลมันจะทำให้น้องดู เรียกว่าอะไรอะไม่บานออกเยอะขนาดนั้นอะ
อืม
ถ้าที่คิดว่าแต่ด้วยอย่างที่บอกว่าพอเอฟเฟกต์เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การปักใช่ป่ะ
ไหนเอฟเฟกต์เป็นไงนะครับ
เอฟเฟกต์มันเป็นแบบ
มันหดเข้าไป
นึกถึงที่ห่อผลไม้อะ
อ่า
เผื่อพอพื้นที่ที่ใส่เข้าไปอะมันจะขยายออกเพราะฉะนั้นอะช่วงนี้เป็นช่วงที่คนใส่มันจะขยายแต่ส่วนที่มันไม่ได้โดนเนื้อคนอะมันจะหุบ
อืม อืม อืมอืม
และสเกลมันกำลังจะพอดี มันเลยทำให้ช่วงนี้มันเห็นเนื้อเยอะคนอาจจะเห็นแบบเหมือนแบบน้องใส่แบบ โป๊ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยสเกล ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนแรกกับแพรบอกว่าถ้ามันมีเวลาเยอะกว่านี้ แล้วเราปรับ มันก็จะได้สเกลนี้ทั้งหมด
อ่ะโอเคครับก็คือจบไปแล้วสามชุด
จบแล้วเนาะ ก็คือปีอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไป Miss Universe ปีล่าสุดแล้วน้องคือ plan ไว้ใส่รอบ final
อืม
แต่ก็แบบไม่ได้มีโอกาสได้เห็นกันอะไรเงี้ยมาใส่ใน UIU ที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยแล้วก็สวยมาก
เวลาเดินคือมันจะแบบสะบัดติ้งเออเออ
ชุดนี้หนักหนักอยู่ โอเคครับต่อไปมาเป็นชุดในตำนาน
ชุดในตำนานที่ไม่มีใครสามารถ
ล้มได้
ล้มได้
โดยเฉพาะ
หมายถึงตัวแบรนด์เองอ่ะ
แบรนด์เองไม่สามารถล้มได้แล้ว เพราะเป็นชุดที่ต่อยอดมาจากชุดใบตอง
หมายความว่ายังไงครับต่อยอดมาจากชุดใบตอง สองท่อน
หมายถึงว่า สองท่อนด้วยแล้วก็เป็นหมายถึงว่าพอใบตองได้รับเลือกเสร็จใช่ไหมมันก็กลายเป็นชุดนี้ ใช่แล้วคือตอนแรกเราแบบตอนแรกก็คิดไว้ว่าเป็นเดรสนะชุดเนี้ยแต่พอไปลองทำผ้าดิบอะไรเสร็จแล้วพอไปลองรู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่อ่ะ มันต้องเป็นแบบต้องสองท่อนเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยแบบมาเป็นชุดนี้แล้วก็ ปัญหาเยอะมากอันนี้คือไม่ได้ทำเบื้องหลังไว้เพราะว่าช่วงนั้นแบบเป็นช่วงที่แบรนด์เพิ่งเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศที่เป็นแบบเบื้องหลังแต่ก็จะมีแบบวิดีโอ making of ให้ดูว่าแบบทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมีปัญหาเยอะมากคืออย่างที่บอกว่าเสื้อตัวนี้ปักใหม่ไป3รอบนะ
อืม
ใช่แล้วก็แขนก็ปักใหม่ไปรอบนึงเพราะว่าเหมือนตอนนั้นนะอย่างที่บอกว่าพอเป็นปีแรกที่เราเพิ่งทำชุดอะแล้วเราทำบนเทคนิคสะดึง แล้วเราก็เลยแบบไม่ได้มีประสบการณ์ว่าแบบเรื่องผ้าหดผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนพอมันทำเสร็จอะ พวกนั้นเห็นป่าว่ามัน fix เลยว่ามันอยู่ตรงไหนพอเราปรับ ไม่ได้ขนาดอะก็ต้องทำใหม่
หมายความว่าไงครับ fix เลย
คือมันจะอยู่ช่วงคอสมมติว่า pattern ปักอย่างเงี้ยไหล่กับคอถูกป่ะถ้าสมมุติเรา ปักแคบไป มันก็จะไม่สวยเหมือนแบบระยะมันต้องด้านเนี้ย แล้วคือเหมือนต้องคำนวณตะเข็บอะไรให้มันพอดีอะว่ารับกับนมช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปัญหาคือแบบแต่สังเกตได้บาร์เวลาออกทีวีคนบอกว่ามันกลมมันไม่กลมนะครับมันอาจจะเป็นแบบเพราะมันโดนสายสะพายคาดด้วยมั้ง เนี่ยดูให้ดูว่าเนี้ยมันปัก 3D นะ คือปักอันนี้เสร็จอะ ปักลายพุ อีก layer หนึ่งนะ เห็นไหม อันนี้คือปักแน่นมาก
แต่จริงๆอ่ะพอมอง ดูในกล้องอ่ะมันก็กลมจริงๆนะ
หรอ
หมายถึงว่า
มันดูเป็นบล็อกอย่างเงี้ยหรอ
บลาเออมันก็ดูกลมเห็นปะดูเป็นบล็อก
อืม แต่ของจริงมันก็ดูเป็นแบบเรียวอย่างนี้นะแต่ด้วยสีด้วยแหละแล้วก็ด้วย pattern อ่ะเหมือนพี่มี่ก็เลยบอกว่าเออลองแบบ ทำลายพูมาช่วยเสริมไหมเผื่อมันจะดูแบบ มีอะไรมากขึ้นเออแล้วพอเราปักพูมันก็เออสวยขึ้น
นี่ขนาดตรงแขนก็ยังเป็นโผล่นะครับ
ใช
เนี่ยเป็นโผล่คือยอมรับเลยว่าตัวนี้คือแบบ
่ ที่สุดเลย
masterpiece จริงๆอะ
ใช่ตัวนี้ก็ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็เป็นที่พูดถึงเยอะมาก
5 เดือนประมาณ
ประมาณเพราะว่าเหมือนตอนนั้นกองเริ่มติดต่อเริ่มคุยกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกเพราะว่ามันน่าประกวดเดือน5เนาะเดือน 11อะเริ่มคุยกันแล้วแต่ตอนแรก
อืม
plan ไว้ว่าเขาบอกว่าจะประกวดช่วงกุมภาแต่สุดท้ายก็คือไปมาทำไปทำมาก็คือพฤษภา2021ก็เลยมีเวลาทำ สเกลมือให้นะ
ปักแน่นเหมือนกันเลยนิโคลีนอแมนด้าแอนนาเสือ ดูตรงคือง่ายๆนะครับดูตรงกระโปรงแบบ
ก็กลายเป็น signature brand ไปเลยนะว่าปักเป็นผืน
แทบ ไม่มี แทบจะไม่มี ช่องว่างเลยอะ ดูดิ อืม
แต่คนก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นสองท่อนแต่คนก็ถามกันมาเยอะมากเลยนะว่าแบบ อยากให้กลับมาทำสองท่อนทำไมแบบ มีแต่ท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียวเดี๋ยวอาจจะได้เห็นสองท่อนครับ
โอเคงั้นเดี๋ยว ก็คือแนะนำคลิปเอ้ยแนะนำชุดหมดละ
แนะนำชุดที่ผ่านมา ของเอเตเย่นะครับเป็น Valentier ก็คือ มันก็จะแบบจะรู้ว่าชุดยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเราเพิ่งทำ
ก็ต่อไปเดี๋ยวมาตอบคำถาม พร้อมยัง
นะครับ